สวัสดีครับ ณ วันที่ 3 ธันวาคม 2025 ที่นครหลวงเวียงจันทน์มีการพบปะกันของสองผู้นำที่สำคัญมากๆนะครับ
ค่ะ ท่านทองลุนศรีสุริตของลาว แล้วก็ท่านฝ่ำมิงจิงนายกของเวียดนาม
ใช่ครับ แล้ววันนี้เรามีรายงานอย่างเป็นทางการจากการประชุมครั้งนั้นมาอยู่ในมือ ซึ่งภารกิจของเราก็คือการเจาะลึกเบื้องหลังถ้อยแถลงทางการทูตพวกนี้
อืม
เพื่อจะหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วความสัมพันธ์ของสองประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดคู่หนึ่งของโลกเนี่ยเขากำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่
ใช่เลยค่ะ เพราะเอกสารพวกนี้นะคะ ถ้าอ่านเผินๆเนี่ย ก็อาจจะดูเหมือนพิธีการทางการทูตทั่วไป
ครับ
ก็จะดูแห้งๆหน่อย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียด จะเห็นเลยว่า นี่คือการนัดหมายครั้งสำคัญที่มีครบทุกมิติเลยจริงๆ
ครบทุกมิติ
ค่ะ มีทั้งการมองย้อนไปในประวัติศาสตร์ เพื่อตอกย้ำรากฐาน การประเมินความร่วมมือที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ที่สำคัญสุดเลย คือการวางแผนอนาคตร่วมกันในระดับเมกะโปรเจกต์เลย
โอ้โห มันคือการเช็คอินความสัมพันธ์ครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มจากจุดแรกสุดเลย พอได้ยินคำว่าการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือทวิภาคีครั้งที่ 48
อืม
เอาตรงๆนะครับ มันฟังดู
ค่ะ ฟังดูเป็นทางการมาก
ใช่ครับ เป็นทางการและอาจจะดูน่าเบื่อหน่อย แต่การที่นายกรัฐมนตรีเวียดนามบินมาเป็นประธานร่วมด้วยตัวเอง แถมยังจัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 48 แล้ว ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันมีความหมายซ่อนอยู่มากกว่าแค่การประชุมประจำปีหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ เพราะตัวเลข 48 นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย
เหรอครับ
มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งคิดจะทำกัน แต่มันคือกลไกการทำงานร่วมกันที่แบบฝังรากลึกและทำต่อเนื่องมาเกือบครึ่งศตวรรษแล้ว
เกือบ 50 ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ การประชุมระดับนี้ที่จัดต่อเนื่องได้ 48 ครั้งเนี่ย หมายความว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการเปลี่ยนแปลงผู้นำมาแล้วไม่รู้กี่รุ่น
อืม จริงด้วย
แต่วาระความร่วมมือก็ยังคงเดินหน้าต่อได้เสมอ และการที่ท่านนายกฝ่ามมิงจิง เดินทางมาเป็นประธานร่วมด้วยตัวเอง ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า ฉันเอาจริง
อ๋อ
นี่ไม่ใช่แค่การส่งตัวแทนมา แต่คือผู้นำฝ่ายบริหารสูงสุด ลงมาคุมงานติดตามผลด้วยตัวเองเลย มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้ข้อตกลงต่างๆ เนี่ย ไม่ได้อยู่แค่บนกระดาษ แต่ต้องเกิดขึ้นจริงให้ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันเป็นสัญลักษณ์ของทั้งความต่อเนื่องที่ยาวนาน แล้วก็ความจริงจังในปัจจุบันนั่นเอง ทีนี้ในรายงานการประชุม ผมสังเกตเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ จุดหนึ่งที่ดูน่าสนใจมาก
ค่ะ
คือมีการกล่าวถึงคำขอบคุณที่ท่านทองลุนมีต่อเวียดนาม ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่การเรียบเรียงมันดูแปลกๆ
แปลกยังไงคะ
คือมีการขอบคุณเรื่องใหญ่ ๆ ระดับประวัติศาสตร์ชาติ อย่างการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยชาติ แต่กลับมีเรื่องการช่วยจัดงานฉลองวันชาติครบรอบ 50 ปีแทรกเข้ามาด้วย
อ๋อ อ ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบสเกลกันแล้วมันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ทำไมเรื่องนี้ถึงถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในเวทีระดับผู้นำเลยล่ะครับ
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่เฉียบคมมาก เพราะเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อยเนี่ยแหละ ที่บอกอะไรเราได้เยอะเลย
ครับ
การกล่าวขอบคุณ ย้อนไปถึงยุคสงครามปลดปล่อยชาติ คือการย้ำเตือนถึงรากฐานของความสัมพันธ์ ว่ามันเกิดจากบุญคุณที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ
เป็นการให้เกียรติกันทางประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าพูดถึงแต่เรื่องในอดีตอย่างเดียว มันก็อาจจะฟังดูเหมือนเรื่องเล่าในพิพิธภัณฑ์ที่จับต้องไม่ได้ การหยิบเอาความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมและเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ อย่างการช่วยจัดงานฉลองวันชาติครบรอบ 50 ปีเข้ามาประกบด้วย มันจึงเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังมากค่ะ
ทรงพลังในแง่ไหนครับ
ในแง่ที่ว่ามันเป็นการบอกว่า มิตรภาพของเราไม่ใช่แค่อนุสรณ์ในอดีตนะ แต่มันยังมีชีวิตและดำเนินอยู่ในปัจจุบัน
อ๋อ
ความช่วยเหลือได้ไม่หยุดไปพร้อมกับเสียงปืนในสงคราม แต่ยังคงส่งผ่านมาถึงการสนับสนุนกันในภารกิจปัจจุบันของชาติ มันทำให้สายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นั้น ดูสมจริง แล้วก็จับต้องได้ทันทีเลย
เป็นการเชื่อมโยงอดีตที่ยิ่งใหญ่ เข้ากับปัจจุบันที่ใกล้ชิดได้อย่างลงตัวที่สุด
ถูกต้องค่ะ
เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ พอพูดถึงปัจจุบันแล้ว ในรายงานก็มีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในการประเมินความสัมพันธ์ เขาใช้คำว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันในระดับสูงสุด
ค่ะ ได้ยินบ่อย
ใช่ครับ ซึ่งคำว่าระดับสูงสุดเนี่ยเป็นภาษาการทูตที่เราก็ได้ยินอยู่บ้าง มันมีความหมายจริง ๆ เชิงปฏิบัติการ หรือเป็นแค่คำสวย ๆ ที่ใช้ในแถลงการณ์ครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เพราะคำพูดสวยหรูในการทูตมีอยู่เยอะมาก แต่ในกรณีนี้ดิฉันคิดว่ามันมีความหมายมากกว่านั้น
ครับ
เพราะผู้นำทั้งสองไม่ได้พูดลอยๆ แต่เขาได้ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาสำทับคำพูดนั้นทันทีเลย เพื่อพิสูจน์ว่าไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจระดับสูงสุดเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไร
อ๋อ มีตัวอย่างอะไรบ้างครับที่เขายกขึ้นมา
เขายกตัวอย่างความสำเร็จของการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับสูงสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยค่ะ เช่น การเยือนลาวของท่านเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม โตเลิม
อืม ครับ
หรือความสำเร็จของการประชุมประจำปี 2026 ระหว่างกลุ่มการเมืองของทั้งสองพรรค ซึ่งนี่คือการประชุมของกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดของประเทศเลยนะคะ
คือระดับ top of the top เลย
ใช่ค่ะ การที่กลไกระดับนี้สามารถประชุมและตัดสินใจร่วมกันได้อย่างราบรื่น มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของความไว้วางใจที่ว่านั้น มันไม่ใช่แค่การมาเยือนเพื่อจับมือถ่ายรูป แต่การวางยุทธศาสตร์ชาติร่วมกัน
อืม
ดังนั้นคำว่าระดับสูงสุดในที่นี้ จึงหมายถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นจนถึงแกนกลางของอำนาจรัฐเลยทีเดียวค่ะ
ฟังดูแล้วความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากจริง ๆ มีผลงานจับต้องได้เป็นเครื่องพิสูจน์ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้อยากรู้เลยว่า เมื่อรากฐานทั้งในอดีตและปัจจุบันดีขนาดนี้แล้ว พวกเขาวางแผนจะสร้างอะไรต่อจากนี้ไปอีก วิสัยทัศน์สำหรับอนาคตของทั้งคู่คืออะไรครับ
นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการประชุมครั้งนี้เลยค่ะ
โอ้
เพราะมันคือการเผยพิมพ์เขียวแห่งอนาคตที่ชัดเจนมาก ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าต้องยกระดับการเชื่อมโยงขึ้นไปอีกขั้น โดยเฉพาะการเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐาน
โครงสร้างพื้นฐาน
และไม่ใช่โครงการเล็กๆนะคะ แต่เป็นเมกะโปรเจกต์เชิงยุทธศาสตร์ 2 โครงการหลักที่ถูกระบุชื่ออย่างชัดเจนเลย
มีอะไรบ้างครับ
คือโครงการทางด่วนฮานอยเวียงจันทน์ค่ะ
ฮานอยเวียงจันทร์
และโครงการเส้นทางรถไฟเวียงจันทน์ท่าแขกหุงอองค่ะ
โอ้โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกได้ถึงสเกลที่ใหญ่มากเลยนะครับ ทั้งทางด่วนและทางรถไฟที่เชื่อมเมืองหลวงและก็เมืองท่าสำคัญเข้าด้วยกันโดยตรง โครงการพวกนี้มันจะเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลย
เราต้องไม่มองว่านี่เป็นแค่การสร้างถนนหรือรางรถไฟ แต่นี่คือการสร้างเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจและโลจิสติกส์เส้นใหม่ของภูมิภาคเลย
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ เส้นทางรถไฟเวียงจันทน์หวุงอ๋อง จะทำให้สปปลาว ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล
Landlocked country
ใช่ค่ะ สามารถเข้าถึงท่าเรือน้ำลึกของเวียดนามที่หวุงอ่างได้โดยตรงเลย มันคือการปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจของลาวอย่างมหาศาล ขณะเดียวกันเวียดนามก็ได้ประโยชน์จากการเป็นศูนย์กลางการขนส่งเชื่อมต่อไปยังลาวและภูมิภาค
ก็คือ win-win ทั้งคู่
win-win อย่างแท้จริงค่ะ เป็นการบูรณาการเศรษฐกิจของสองประเทศเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ
เดี๋ยวนะครับ ฟังดูแล้วนี่คือแผนการใหญ่ที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาล ใช้เวลานานหลายปีแน่ๆ
แน่นอนค่ะ
แต่ในรายงานการประชุมเดียวกันนี้ ท่ามกลางการคุยเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานระดับหมื่นล้าน จู่ๆก็มีประเด็นเรื่องการศึกษาอบรมคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่โผล่ขึ้นมาเป็นวาระสำคัญระดับชาติด้วย
อืม
มันดูเหมือนเป็นคนละเรื่องกันเลย ทำไมเรื่องที่ดูซอฟต์ขนาดนี้ถึงถูกให้ความสำคัญเทียบเท่ากับเมกะโปรเจกต์เลยล่ะครับ
เพราะนี่คือส่วนที่อัจฉริยะที่สุดในวิสัยทัศน์ของพวกเขาค่ะ
อัจฉริยะเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ คือผู้นำทั้งสองฝ่ายมองขาดว่าการสร้างทางด่วนหรือทางรถไฟ มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ ซึ่งสำคัญมาก แต่ ลำพังโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพอย่างเดียว ไม่สามารถรับประกันได้ว่า ความสัมพันธ์ที่พิเศษนี้จะยั่งยืนไปชั่วลูกชั่วหลาน
อ๋อ
เขาจึงต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางความรู้สึกควบคู่กันไปด้วยค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานทางความรู้สึก เป็นคำที่น่าสนใจมากครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือผู้นำรุ่นปัจจุบันตระหนักดีว่าความรู้สึกผูกพันเป็นพิเศษ ความเข้าใจในประวัติศาสตร์ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา มันไม่ได้ส่งต่อกันทาง DNA นะคะ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ในสายเลือด ใช่ค่ะ คนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในยุคสมัยที่ต่างออกไป อาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับเรื่องราวในอดีตเหมือนคนรุ่นก่อน ดังนั้นถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติ สายสัมพันธ์ที่เรียกว่ามีหนึ่งไม่มีสองนี้ก็อาจจะค่อยๆ จางไปตามกาลเวลาได้
อืม
เขาจึงต้องลงทุนกับการให้การศึกษา อบรม แล้วก็จัดกิจกรรมให้คนรุ่นใหม่ของทั้งสองชาติได้มาพบปะแลกเปลี่ยนกัน เพื่อให้พวกเขาเข้าใจที่มาที่ไปของมิตรภาพนี้ และสร้างความผูกพันในแบบฉบับของคนรุ่นเขาเองต่อไป
โอ้โห
นี่คือการมองเกมระยะยาวที่น่าทึ่งมาก คือสร้างทั้งฮาร์ดแวร์ที่เป็นถนนเป็นรถไฟ และซอฟต์แวร์ที่เป็นความรู้สึกความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันเลย เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นการวางแผนที่รอบคอบและมองกันไกลอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือได้ไม่ได้หวังพึ่งแค่ความทรงจำในอดีต แต่กำลังสร้างความทรงจำใหม่ๆให้กับคนรุ่นต่อไปด้วย ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วในฝั่งของเวียดนามเอง ท่านนายกฝ่ามมิงจิง ท่านได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรที่เป็นรูปธรรมไว้บ้างครับ เพื่อให้มั่นใจว่าแผนทั้งหมดนี้จะเดินหน้าไปได้
แน่นอนค่ะ หลังจากที่ท่านกล่าวขอบคุณแล้วก็ชื่นชมความสำเร็จต่างๆ ของลาวแล้วนะคะ ท่านก็ได้ให้คำมั่นสัญญาที่หนักแน่นและชัดเจนมาก
ครับ
ท่านบอกว่าเวียดนามจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายลาว เพื่อผลักดันข้อตกลงต่างๆ ที่คุยกันไว้ทั้งหมดนี้ ให้ปรากฏผลเป็นรูปธรรมตามเป้าหมาย
คำว่าให้ปรากฏผลเป็นรูปธรรมนี่ถ้าจะแปลเป็นภาษาบ้านๆคืออะไรครับ
แปลงง่ายๆก็คือ ท่านให้คำมั่นว่าจะตามจี้ทุกข้อตกลงที่คุยกันไว้ ให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้
อ๋อไม่ใช่แค่คุยแล้วจบไป
ไม่ใช่แค่เซ็นชื่อบนกระดาษในห้องประชุมสวยๆ แล้วก็จบไป แต่จะต้องมีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น ท่านยังตบท้ายด้วยเป้าหมายสูงสุดของการทำทั้งหมดนี้ว่า คือเพื่อนำผลประโยชน์ที่แท้จริงมาสู่ประชาชนของทั้งสองชาติ
ประโยคนี้สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ ซึ่งนี่เป็นการย้ำเตือนที่สำคัญมาก ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าความสัมพันธ์ระดับผู้นำจะแน่นแฟ้นแค่ไหน หรือโครงการจะยิ่งใหญ่เพียงใด ปลายทางของมันต้องวัดผลกันที่ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนธรรมดาทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงต้องดีขึ้นให้ได้
ชัดเจนมากครับ ท้ายสรุปภาพรวมของการเจาะลึกในวันนี้ ก็คงต้องบอกว่า การประชุมครั้งนี้มันเป็นมากกว่าแค่การพบปะทางการทูตจริงๆ
ค่ะ
แต่มันคือการยืนยันสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง การเฉลิมฉลองความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมในปัจจุบัน แล้วก็การวางพิมพ์เขียวแห่งอนาคตที่สมบูรณ์แบบมากๆ
อืม
ที่มีการสร้างทั้งโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ อย่างทางด่วนและรถไฟ ไปพร้อมๆ กับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางความรู้สึก เพื่อให้มั่นใจว่าความสัมพันธ์พิเศษนี้จะถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่อย่างยั่งยืน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการมองความสัมพันธ์แบบ 360 องศาจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่น่าขบคิดเป็นการทิ้งท้ายไว้ให้กับผู้ฟังของเรา
น่าสนใจครับ ว่ามาเลยครับ
ในรายงานฉบับนี้ และก็ในบริบทความสัมพันธ์ลาวเวียดนาม เราจะได้ยินคำว่า สายสัมพันธ์ที่หนึ่งไม่มีสองหรือความสัมพันธ์พิเศษอยู่ซ้ำๆ
ใช่ครับ ได้ยินตลอดเลย
มันทำให้เราต้องกลับมาคิดนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างเชื่อมต่อถึงกันหมด คนรุ่นใหม่สามารถมีเพื่อนหรือรับอิทธิพลจากอีกซีกโลกได้ง่าย ๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต
อืม
การที่รัฐสองรัฐพยายามอย่างยิ่ง ที่จะสอนหรือปลูกฝังให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่ามิตรภาพกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศนี้ พิเศษกว่าที่อื่น มันเป็นเรื่องที่ท้าทายแค่ไหน
น่าคิดมากครับ
และไอ้ความพยายามที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางความรู้สึกนี้ จะต้องเผชิญหน้ากับกระแสธารของโลกยุคใหม่อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่อยู่นอกห้องประชุม แต่เป็นโจทย์ที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตของความสัมพันธ์นี้ค่ะ